ากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้วมันหลุด
นี่อีกนี่อีกมานี่อีกค่ะป้าแจงจ๋าป้าแจงป้าแจงนี่อีกลุงเขา เดี๋ยวนะพ่อรอแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวหนู ยากลับมาทางนี้อีก
อยากเป็นปู่อะอยากเป็นปู่อะอยากเป็นปู่
หนูเอาตังค์หนูรับรางวัลนะลูกจ๋า ค่ะเดี๋ยว แม่ลอง นี่อีกลูกจ๋า เดี๋ยวรอกำเดียวนะเจ้ารอกำเดียวจ้าย่าเดี๋ยวรอให้หนูมานี่ก่อนเนอะจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอกำเดียวนะเจ้าใจเย็นๆ
สวัสดีครับแมงกะบี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีเจ้า
ดูอยู่ดูอยู่
ค่ะ
วันนี้เป็นแบบไลฟ์ภาคสนามเลย ทิ้งกล้องทิ้งกล้อง
ที่สามเลย
ไม่รู้จักย่าจันหอมนะเนี่ย
เอาแค่มือสั้นมา
ไปกับ เดิมบางด้วย
<laughs>
ย่าจันหอมเชียงรายเด้อเจ้า
ผมมากับพี่ชาย
เก่ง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 มากครับ
จ้าเดี๋ยวรอหนูแป๊บเด้อเดี๋ยวรอ
เชียงรายเด้อเจ้า
ถ่ายรูปตรงไหนเนาะ นี่ทุกคนองค์พระสวยสวย
นี่ย่าจันหอมเด้อจ้าย่าชอบเล่า
สวัสดีครับ วันนี้ครบ3งานนะผมเนี่ย งานแรกเป็นงานศาลเจ้าคนน้อย
สุดยอด
แต่อบอุ่นนะคนน้อยแต่อบอุ่น
คนน้อย คนน้อยแต่อุ่น
เดี๋ยวรอนะคะ
ถ่ายสบายครับคนน้อยนะ <laughs> เสียงดีอยู่นะเสียงเป็นของวาเลนไทน์
ใช่สปาน่าไปแต่ว่าพอดี เสียงดี ใช่เครื่องเสียงวาเลนไทน์
โอ้เครื่องดีมาก งานที่2วัดสำเภาล่ม
วัง วัดวังวัดวังสำเภาล่ม
วัดสำเภาล่ม
เดี๋ยวรอกำเด้อเดี๋ยวหนูมาค่ะ
พอเดี๋ยวอดไม่นะมาแล้ว
ไปแล้วแถวแล้ว
พี่วนาโอ้โหพี่วนา <laughs> อยู่
อ้าวพี่วนาไปอยู่ไหน
หรือให้ตรงนี้เลยนนหรือให้ตรงนี้
มาทางนี้อีกเดียวลูกขาเดี๋ยวก่อนยังหมดเดี๋ยวก่อนรอคำเดียวก่อนเด้อใจะเย็นๆเรียกซีจ๋า
อายศ เฮ้ยต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูป ใช้ได้หมวกไป
หลุดเหรอทำไมหลุด
รูดมันหลุดถ้า
โลก
แค่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นแบบนี้มันแปะได้ไหมอะ
ที่กัน มาแล้วโอ้โหมีขายเยอะ
ลองดู
ไอ้ที่งานแรกวางขายเต็มเลย ไอ้เรื่องมีสามแบบ
เดี๋ยวรอหนูก่อนนะ
ที่แรกผมก็ไม่หลุด
ปอก
นี่อีกเยอะเลย
แม่ไปอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆเด้อค่ะ
ไปนี้
FC ให้รางวัลหนูอยู่นะ
ถ่ายเห็น
ไม่เห็นเลย
บอกเดินไปฮะเราตั้งคุณให้กี่รอบไม่รู้
แมงกะบี้เคี่ยนห่อมาเลยไงเนี่ย
พี่ชัยมา
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปมุ่งหน้ารออยู่ที่หนองแคนะ เพราะผมนั่นไม่ทันเขาไงต้องไปรอ
รถเครื่องไม่เอานะ ฝนตก
อยู่หลังรถพี่ชัย
รถเครื่องขับลำบากฝนตก อันตราย แมวไม่
จ้าจ้าเดี๋ยวรอ
คนจริงว่าก็ถ่ายรูปนี้เลยจริงไม่ได้ไปแล้วนะ
ไม่รู้ถ่ายตรงไหน
ว่า
ถ่ายตรงนี้ต้องไปที่รถ
รอคิวแต่รอคิวก็น่าจะไม่มาก รถนำขบวนมาแล้ว
ไงพี่มนาไปทำไมไม่อยู่ท้ายเลยอะ ทำไมไม่มาข้างหน้า ไม่มีใครว่าหรอกมาข้างหน้าเลยรอบหน้านะ เฮ้ยไม่ต้องน้องใหม่หรอกน้องใหม่อะไรน้อง ไม่ใช่น้องใหม่ ไม่มีน้องใหม่หรอก ทุกคนครับนี่ดาดฟ้า สวยสวยผมชอบตรงนี้มุมนี้มากเลย
น่ามีต้นข้าว68ด้วย
รถจอดอยู่ไหนโอ้โห หลังข้างนู่นตรงท้ายเยอะ
รับรางวัลหวยออก
ใช่ตรงท้ายเยอะครับ
โอ้อย่างยาว
แป๊บเดียวเก้าอี้ขาว
ครับโอ้
ไปกันหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ที่ไหนอ๋อก็ยังมีสีขาวอยู่ ไอ้มุมนั้นทำไมไปนานจัง ยืนเมื่อยเนี่ย
สอนสุพรรณโชว์ก็เลิกพอดีเลิกเลย
อืม
ได้เวลาแล้ว
เออเสื้อมี ย่าตรงนี้อีกด้วยย่าจ๋าเดี๋ยวมาหนูมาทางนี้อีก นั่นนะ
เข้าไม่ถึง อะไรนะ มันคือตัวอะไรตุ๊กตาสักอย่างชื่ออะไรนะ
จะได้กลับไหมเนี่ยวันนี้ ไม่เห็นพี่ตั้งกล้องนานแล้วแต่พี่ยังไม่กดถ่ายสักที
ถ่ายแล้ว
ดีขึ้นค่ะแต่ยังไม่ อันนี้ให้หนูเหรอคะ โอ้ ต้องไปลดความอ้วน
ฮะ ไซเอส ใส่ได้ไหม
ค่ะ ใส่ได้แต่ว่าหนูต้องไปลดวิ่งนิดนึง
ลองได้เหรอ ลอง คือเรากด
อ๋อถ่ายรูป
มารอบหน้าต้องพกสเปรย์นะแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายไปหมดแล้ว พี่ถ่ายหมดแล้ว
นี่เสื้อกางเกงสวยด้วย อะไรวะอ๋อลำโพง เสื้อ
หมดแล้ว ว้าว หนูถือโทรศัพท์ไม่ได้ ต้องถ่ายหนูอ่ะ
ขอรูปคู่หนึ่ง
กดลงอ่ะกดแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเงี้ย เออใช่นี่เออใช่ใช่ ใช่จะเห็นหนูแล้วก็เห็นแม่ด้วยครับ
ป้าแจงได้หน่อยป้าแจง
เนี่ยทั้งตัวหนูเปียกหมดแล้วกางเกง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าแจงซักเก่งป้าแจงซักเก่ง
ตุ๊กตา เอาย่าเอา FC ย่าเอา
เธอมังเนี่ย
ไม่ถ่าย
แจงก็แจงตามไปที่หน่อย
ไม่ถ่าย
ถ่ายหน่อย
ไม่ถ่าย
ถ่ายหน่อย เอายัง
เพื่อนหนูเป็น FC พี่
จริงเหรอ
เขาบอกว่าพี่น่ารักมาก
โอ้โหขอบคุณค่ะ โอเครูปคู่อันนี้คือรูปคู่แล้ว
สุขภาพด้วยนะคะ
ถ่ายไว้นะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวป้าแจงไหน เอาไปประดับห้องใหม่นะ
สีเยอะ ทางปลอดภัย พรุ่งนี้เจอกัน ดีนะดีขึ้นเยอะเนาะวันนั้นเราไม่ออกเลยอ่ะ หนูหายไป